จัดขันห้าผ้าสามสีผูกขอโชคแห่ดูกล้วยออกเครือกลางต้น อยู่ข้างจอมปลวกใหญ่ เจ้าของบ้านถูกหวยเป็นประจำ สวัสดีครับพบกับช่อง เอ็กซ์เทวดานะครับ เมื่อเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ที่บ้านเลขที่ ห้าสิบเจ็ดทับเก้า หมู่สิบ บ้านหนองบัว ตำบลหนองยาง อำเภอหนองฉาง จังหวัดอุทัยธานีนะครับ หลังจากชาวบ้านแจ้งนะครับว่าพบกล้วยประหลาดออกเครือกลางลำต้น เมื่อไปถึงบ้านหลังดังกล่าวนะครับ ก็พบกับนายวัชระ พร้อมด้วยนางวลิสานะครับ เจ้าของบ้าน และเพื่อนบ้านอีกสองคน กำลังนำธูปเทียนแต่งขันห้านะครับ พร้อมผ้าสามสี ซึ่งต้นกล้วยดังกล่าวนั้น อยู่ริมจอมปลวกขนาดใหญ่ ก็พบกับต้นกล้วยนะครับ มีเครือแทงทะลุออกมากลางลำต้น ลักษณะเครือนะครับ ชี้ขึ้นไปด้านบน นับได้ทั้งหมด หก หวี หวีละ สิบสี่ รวมแล้ว แปดสิบสี่ ลูกนะครับ นายวัชระเจ้าของบ้านได้เล่าให้ฟังนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ประมาณ สาม ปี ได้เอาคนทรงมาทำพิธีเปิดจอมปลวก หลังจากที่ทำพิธีเสร็จนะครับ คนทรงก็บอกนะครับว่า ตรงนี้นั้นมีปู่โสมเฝ้าทรัพย์อยู่ และขอโชคก็ได้ตลอด ซึ่งตนเป็นลูกหลานพญานาคอยู่แล้วนะครับ และก็ไม่เคยฝันเห็นอะไร แต่ว่าถ้าหากมีงูเข้าบ้านนะครับ ตนกับภรรยานั้นก็จะมีโชคลาภถูกหวยตลอดนะครับ วันนี้ตนและเพื่อนบ้านนะครับ ได้แต่งขันห้าพร้อมผ้าสามสีมาเคารพสักการะ พร้อมกับขอโชคขอลาภให้พอมีอยู่พอกินนะครับ ถูกหวยงวดต่อไปที่จะถึงก็คือวันที่หนึ่งธันวาคมนี้นะครับ และได้นำธูปที่มีตัวเลขมาจุดนะครับ ซึ่งเลขที่ได้ก็คือเลข สี่ห้าเก้า กับ สี่ห้าเจ็ด นะครับ พร้อมกับเครือกล้วยมีทั้งหมด หก หวี หวีละ สิบสี่ ลูก เท่ากันนะครับ รวมทั้งหมด แปดสิบสี่ ลูก ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้กับเลขธูป สี่ห้าเก้า และ สี่ห้าเจ็ด ของกล้วยแปลกนะครับ อย่าลืมนะครับ เสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล หนีเลขอั้น รางวัลเยอะ สวัสดีครับ